เสื้อกระดุมชนกระดุมชนนะติดตะแปะ ซ้ายทับขวา นี่ด้านซ้ายติดตะแปะตรงนี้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 ติดตะแปะด้านในเนาะ ส่วนชิ้นขวาเนี่ยก็จะมียื่นเนี่ยชิ้นขวามันก็จะยื่นมาตรงนี้เป็นสาบเสื้อเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแพทเทิร์นซ้ายขวาก็จะไม่เหมือนกันสาบก็จะไม่เหมือนกันเนาะไม่มีอะไรเหมือนกัน <coughs> เรามาดูแพทเทิร์นกันดีกว่า ตัวนี้จะเป็นทรงเข้ารูปนะใส่เข้าข้างในใส่เข้าข้างใน แต่งองค์ทรงผ้าไทย ทรงชุดไทย มาดูชิ้นหน้าชิ้นหน้าก็จะเป็นแบบนี้จะมี2ชิ้นนะจ๊ะ แบบนี้นะ อันนี้สามารถไปตัดแบบซ้ายขวาเหมือนกันเป็นกระดุมเกยได้ก็คือเอาอันนี้ตัดผ้า2ชิ้น นะคะคือเอาอันนี้ตัดผ้า2ชิ้นก็จะเป็นกระดุมเกยธรรมดาแล้วก็แซกลังทางลงแบบนี้แซกลังชิดกับ สาบกระดุมแบบนี้ หรือจะแซกมาตรงกลางนี้ก็ได้เสื้อมันก็จะตัวใหญ่ขึ้นไม่เป็นไรมันไม่ค่อยมีผลอะไรกับเสื้อผู้ชายนะแต่แซกตรงนี้แหละ แซกกระดุมลง นี่ถ้าก็จะเป็นเสื้อกระดุมเกยธรรมดาแต่ตัวนี้มันจะเป็นกระดุมชนเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยซ้าย ด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นสาบซ้อนกระดุมเนี่ยนะสาบรองกระดุมตรงนี้ตรงนี้กลางหน้าตรงนี้ก็คือกลางหน้า <coughs> กลางหน้าแบบนี้นะคะ ก็จะเย็บเสร็จแล้วก็จะมาเกยกันแบบนี้ แล้วก็ติดกระดุมแปะกระดุมแปะกระดุมแปะ ช่องห่างก็ประมาณที่แม่หมองคำนวณให้นี้นะคะหรือจะติดทีชิดเข้าไปอีกชิดเข้าไปอีกนะสับวางเป็น9เมตร ได้นะคะ ก็สับวางก็จะเป็น9เมตร ก็ติดแปะไป แล้วเราจะไปตกแต่งอะไรเอาปัดใส่กงโค้งกองคออะไรก็ว่าไปอันนี้เป็นเสื้อเข้ารูปนะใส่กับ กางเกงทรงไทยนั่นแหละ ส่วน ฝั่งนี้แม่หมองจะเผื่อสาบให้แบบนี้ แบบนี้นะ เนี่ย เผื่อเย็บ เนี่ยเย็บกึ๊บเข้าไป ก็จะได้สาบมาเป็นแบบนี้ ก็จะได้สาบมาเป็นแบบนี้ มันก็จะมีตะเข็บมีหนาๆตรงเนี้ยพอเราเย็บกลับแล้วมันก็จะเป็นหนาๆเวลาเราติดตะแปะมันก็จะไม่ทะลวงขึ้นมามันจะติดง่ายติดตะแปะ ตะแปะเล็กๆตรงนี้นะ เนี่ย ประมาณนี้เนาะแม่หมองทำให้ตีนพีหนึ่งพอดีนะขี้ออกมาก็จะเป็นครึ่งนิ้วแบบนี้นะ ก็จะเป็นสาบแบบนี้ นะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะปกติเลย พับสาบให้ธรรมดาแบบนี้มันจะได้บางๆเวลาเราเกยกันเนี้ย อันนี้ติดแปะแล้วอันฝั่งนี้ก็ติดแปะฝั่งนี้ ก็จะได้แบบนี้นะทำให้แบบนี้เรียบร้อยจะได้เย็บง่ายๆนะคะ ส่วนสาบก็จะเป็นซ้ายขวาไม่เหมือนกันอีกนะ สาบเนาะเวลาเราเย็บ เราเย็บกลับสาบมาตรงนี้ละฝั่งนี้เย็บกลับปุ๊บ ทีนี้ มันก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ทีนี้สาบนี้มันจะต้องซ่อนอยู่ด้านใน เนี่ยสาบขวามันจะต้องซ่อนอยู่ข้างในแบบนี้นะคะ เนี่ย เวลาเย็บ เราก็ซ่อนมันไว้อย่างนี้ เย็บกึ๊บเข้าไปแล้วก็เอาอันนี้วาง ปุ๊บ วางปุ๊บ เย็บกลับคอ วางทางนี้ อยู่ข้างในอันนี้อยู่ข้างนอกเนี่ยอันนี้พับอันนี้มาก่อนแล้วก็เอาอันนี้พับ แล้วก็เย็บ ปุ๊บ กลับออกมาปั๊บ มันก็จะเป็นแบบนี้ จะเป็นแบบนี้เนาะก็จะเป็นสาบแบบนี้ เราจะต่อไหล่ก่อนค่อยกลับหรือกลับก่อนค่อยต่อไหล่ก็ได้แล้วแต่เราเลยนะ ถ้าจะให้สวยเนียบก็เอาสาบกับสาบต่อกันสาบหน้าสาบหลังต่อกัน แบบนี้นะคะ ซ้ายขวาทำเหมือนกัน เวลาเย็บกับสาบน่ะเนี่ยฝั่งนี้ ที่เป็นกระดุมเกยเนาะ ที่เป็นกระดุมเกยก็จะเป็นแบบนี้เวลาเย็บ กลับ ก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็เอานี้ใส่เข้าไป ตรงนี้ แล้วก็เย็บ กลับออกมาก็จะเป็น เช่นนี้ นะคะ ตามนี้ ต่อไปชิ้นหลังละชิ้นหลังไม่มีอะไรชิ้นหลังก็คือปกติทั่วไปเลยที่เราเย็บกันอะ ชิ้นหลังก็จะเข้า สาบแบบนี้นะ แพทเทิร์นก็จะเป็นสันทบให้แบบนี้ สันทบทั้งตัวสาบแล้วก็ตัว ก็ตัดตามนี้เผื่อตะเข็บตามนี้นะคะ ส่วนแขนอ่ะ ก็ปกติเลยแขนปกติก็พับเย็บ พับสองรอบ แล้วก็เย็บ แล้วก็เข้าแขนเนาะต่อไหล่แล้วก็เข้าแขนเลย ต่อไหล่แล้วก็เข้าแขน เข้าแขนเสร็จแล้วก็เข้าข้างยาวยาวไปถึงแขนนะปกติทำแบบนั้นเป็นแขนสปอร์ตนะตามนี้ ไม่มีอะไรพิสดารเลยแค่นี้นะจ๊ะ ตามนี้